ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตหน้าร้านกันหน่อยนะคะ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด คันนี้ที่อ่ารีวิวหน้าร้านไว้วันก่อนอ่ามีลูกค้าจองแล้วนะคะ จองตอนเที่ยงแล้วก็จะจัดส่งให้เลยค่ะ อ่ากำกำมลาไสย เอ้ยไม่ไม่ใช่สิ โกสุมพิสัยค่ะ ลูกค้าโกสุมพิสัยนะคะ มาจองมัดจำไว้นะคะ แล้วก็อ่าทางร้านก็เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะไปส่งในรอบเย็นนี้นะคะอ่ารีวิววันนี้วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด เอส พี คันนี้ค่ะ แล้วก็หน้าร้านของเรานะคะพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆก็เข้ามาเยอะนะคะ จะเป็นโรตารี่ ของใหม่ของบริษัทโชคชัยค่ะ เมตรหกสิบอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน หากเป็นเมตรแปดสิบอยู่ที่อ่า ห้าหมื่นห้าพัน ค่ะ ตัวตัดหญ้าตาเพชรก็ราคาเดิมนะคะ เมตรยี่สิบอยู่ที่อ่า สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เมตรสี่สิบอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ติดจองค่ะ อันนี้ก็มีลูกค้ามาดูผานนะคะ มาดูผานค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ก็ได้จบออนไลน์หนึ่งคันนะคะ ลูกค้าเพิ่งโอนสลิปอ่ามามัดจำไว้ค่ะ ลูกค้ามาดูรถที่ร้านไว้แล้วล่ะ สองสามวันก่อนค่ะ ก็เลยเพิ่งตัดสินใจได้นะคะ ก็เลยเพิ่งโอนมาจองมามัดจำไว้นะคะ แล้วก็จะให้จัดส่งในวันจันทร์อังคารนี้นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คิดค่ะ คันนี้ติดจองแล้วนะคะ ลูกค้าบ้านดุงค่ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว ดี ที ค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผันดันดินแล้วก็ผานพวนค่ะ ตัวนี้เป็นปี หกสอง นะคะ สองพัน กว่าชั่วโมงค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ค่ะ ยางหลังตามเดิม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ทำสีแค่ตัวใบดันดินคานล่างนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ปี ห้าเจ็ด ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ เก็บเช็คทำสีไว้ทั้งคันนะคะอ่าเครื่องเดิมคลัตช์เดิมค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้ค่ะ หน้าหลังได้ยางหลังใหม่นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว ดี ที ปี หกสาม ค่ะ ก่อนที่จะขึ้นเป็น เอส พี สีเดิมทั้งคันค่ะ รถไล่มาสวยๆแท้ๆเลยนะคะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนตราช้างค่ะ ยี่สิบสี่ นะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ ส่วนยางหลังตามเดิมค่ะ สภาพ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะคะ สวยๆค่ะ คันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คลิปนี้เอาแบบรวดเร็วหน่อยเนาะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกสี่ ตัวรถผานดันดินแล้วก็ผานพวนใหม่ตาเพชรใบ ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ยางหลังตามเดิมที่ออกจากศูนย์นะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ตรงตามรุ่นนะคะ สีเดิมทั้งคัน เก็บสีเฉพาะส่วนของชุดคานล่างแล้วก็ชุดใบดันดินค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ ไม่ใช่ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ค่ะ ตัวนี้ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ เก็บเช็คสภาพทำสีไว้ทั้งคัน แล้วก็เครื่องเดิม คลัตช์เดิมค่ะ สีเดิมทั้ง เอ่อ ไม่ใช่สีเดิม <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ แอล สี่ศูนย์ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ที นะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ วันนี้แม่ค้าลูกค้าเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่ร้าน ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ค่ะ เก็บสีไว้ทั้งคันนะคะ แต่ว่าเครื่องเดิม คลัตช์เดิมค่ะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ที ค่ะ ยางสวยสี่เส้นเลยนะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที คันนี้รอเก็บสภาพนะคะ แต่ว่าเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ยางสวยสี่เส้นเลยนะคะ หน้าหลัง เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ปี หกสาม หน้าหลังค่ะ อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หน้าหลังนะคะ ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที ยังไม่ทันได้วางราคานะคะ รอใส่หลังคาให้ใหม่อยู่ค่ะ ยังไม่ทันได้ดูราคานะคะ รถเพิ่งเข้ามาค่ะ รอเช็คนิดๆหน่อยๆก่อนนะคะ พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวยกล่องตัวริปเปอร์ค่ะ ตัวผานเบิกค่ะ ตัวผานพวน ตัวขุดมันนะคะ วอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ จำหน่ายเงินสดอย่างเดียวนะคะ กับรับลูกค้าที่ยื่นกู้ผ่านธกสใกล้บ้านค่ะ วาย เอ็ม สามห้าสาม ว าย เอ็ม สามห้าสาม ค่ะ ก็เข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ทันได้วางราคาค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที ตัวนี้ก็ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัว ดี ที นะคะ ติดสติกเกอร์ เอส พี ค่ะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ หน้าหลังตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาชมคันนี้ได้เลยนะคะ สำหรับตัว ดี ที สำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ค่ะ ฝากคลิปสั้นๆคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าใหม่กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ วอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ